ຢາກເຮັດແນວໃດລູກ? ຫຶ? ຢາກເຮັດແນວໃດ? ໂອ້ຍ <laughs> ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ທຸກຄົນ ພໍ້ໆກັນຄືເກົ່າເດີຈ້າ. ຈີ່ໄກ່ ແກະກະທຽມ ຕົ້ມບັກພິກຕຳຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ໄວ້ຖ້າເຮັດມື້ແລງຢູ່ເຮືອນເຈ້ຕວນເນາະ. ແລ້ວກໍຂຶ້ນມາຫານ້ອງສີ ເບິ່ງນາງເຮັດຫຍັງແດ່ແຫຼະ. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີຈ້າ. ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ເຄົາລົບຮັກທຸກຄົນເດີ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກເປັນກຳລັງໃຈ ຝາກເບິ່ງຝາກແຍງຊ່ອງເຈ້ສາຍນີ້ເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ແລ້ວຍ້າຍໄປນີ້ເດ້ ແລ້ວຍ້າຍໄປນີ້ ມີປາຜົວຂຸນ ຄິດເບິ່ງໄດ້ຍັງກົ້ມຫາຜູ້ຄົນ.
ອີຊີ ລູກຊີ້ນໄປໃສ່ໂລໜຶ່ງ ບໍ່ຊິ ສີ ອັນນັ້ນໂຕໄກ່ນະ ສັກກະປັ້ນນີ້ ໃຜ?
ກູບໍ່ໄດ້ຕົວະ ກູບໍ່ໄດ້ຕົວະ.
ບໍ່ຊິ ໂຕໄກ່ຫັ້ນນະ
ແຕ່ເຂົາໃຫ້ເຮົາສ່ຳນີ້.
ໂອ້ຍ ຕາຍແຫຼະ ສັງກະປັ້ນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວໃສ່ໝໍ້ຊິເຮັດນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນນະຊິ. ນັ້ນແຫຼະ ເກືອບເຕັມຫັ້ນແຫຼະເຮີ້ຍ ພໍດີຢູ່ດອກ. ມັນຄືບໍ່ຕົ້ມໃສ່ໝໍ້ນະເລີຍຊະ ຄືຕົ້ມຫຼາຍໝໍ້ແທ້.
ຕົ້ມຫຍັງ? ຕົ້ມຫຍັງ?
ບາດຕົ້ມນ້ຳໄກ່ນະ ຕົ້ມໃສ່ໝໍ້ຕົວນັ້ນເລີຍເດີ.
ເອີ ກໍຕົ້ມໃສ່ຕົວນີ້ເລີຍ.
ເອີ ຂຶ້ນມາສ່ອງເບິ່ງນາງສີພີ່ນ້ອງ ມັນເຮັດເຖິງໃນແລ້ວ.
ຕົ້ມຕົວນີ້
ໃສ່ກະທຽມນະໃຫ້ເບິ່ງດູ ແກະສ່ຳໃດ?
ໃຫ້ມັນຂົ້ວພິກຕຳໄວ້.
ພໍດີ ຄືນ້ອຍແທ້ໝາກພິກນະຊິ ມັນນ້ອຍໂພດ.
ມັນເຜັດໃດ.
ຂອງອີຕວນ 20 ໂລ ມັນບໍ່ໄດ້ເຜັດປານໃດນະສີ ມັນນ້ອຍໂພດນີ້ນະ ກູວ່າຢູ່ ນ້ອຍຊິແຕ່ງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເບິ່ງແດ່ ຮະ ກຳດຽວນີ້ນະ ເອົາອີກສ່ຳນີ້ພຸ້ນ.
ໂອ້ຍ
ພໍ່ໃຫຍ່ງຽງກັບແມ່ໃຫຍ່ແປ ເອົາແບບຕົ້ມຈືດເດີພີ່ນ້ອງ ຕົ້ມຈືດເຂົ້າປຸ້ນ. ໄກ່ສອງໂຕ ສັກກະປັ້ນ ຮະ?
ເຮົາຈະອັນໃດໃຫ້ເຮົາຕົ້ມອີກອັນໃດອີກໄໝ?
ອັນຫຍັງຜິດ?
ເອີ
<laughs> ມາໃສ່ກູເບິ່ງດູພີ່ນ້ອງ ມາໃສ່ເຮົາເສີຍ ມັນໜ້ອຍໂພດ ເບິ່ງກະຮູ້ ຫາກຕ່າງແຕ່ວ່າມັນຊິເຜັດຫຼືບໍ່ເທົ່ານັ້ນ ໜ້ອຍຫຼືຫຼາຍນະ ມັນບໍ່ເຜັດບັກພິກນະ ໜ່ວຍໃຫຍ່ໆພຸ້ນມັນເຜັດນະ ໃຫຍ່ໆເປໆນະ.
ເຜັດໃດ?
ມຶງຊີມລະ?
ບໍ່ ພິກຢູ່ຫັ້ນນະ ເຜັດໃດ ແມ່ຊື້ ອີພໍ່ຊື້ມາແຕ່ເຮືອນເຂົາ.
ເອີ ໂຕຍາແປຊື້ນັ້ນແບບນັ້ນແລ້ວຊິ.
ເຜັດໃດ? ເອີ ອັນນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ຖົງນັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່?
ເອີ
ບໍ່ຖົງ 10,000 ນະ.
ເອີ
ອັນນັ້ນໃດ?
ເອີ
ເອີ ກູກໍວ່າຢູ່ໝາກມັນຄືໃຫຍ່ ມັນບໍ່ໄດ້ເອົາໂຕອັນ ເອົາໃຫ້. ໂອ້ ມັນລ້າງຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ເດ້ເຂົ້າປຸ້ນກໍໄດ້.
คันเผ็ดแล้วก็อย่า เอาโตนั้นแหละ เฮ็ดเผื่อยายแปรนำ
น่าว่า โอ้ย เผ็ดกินบ่ได้
15 โลพี่น้องจ๋า ผิดกันตีกัน แต่บ่ได้แยกห้องพี่น้องเอ้ย ผู้ อ๋อ สำมาปีมาพันอีสี โพดโพ ยายแปรนั่นล่าสุดไปหาขี้ซีเด้อพี่น้องเด้อ ไปแต่เช้าพู้นสี ยายแปรน่ะ พี่น้อง ควันเตา ลงบ่สองเตาบ่สี เห็นพ่อใหญ่เงี่ยงแวบๆ พี่น้อง โอ้ ขับรถไถอยู่ อ๋อ ยายแปรไปผู้เดียวติสี พ่อใหญ่เงี่ยงขับรถไถอยู่พู้นพี่น้อง แก่ฟืนแน่เนาะ บ่สีลงจักเตาแหละ
จ้า บ่ได้ใกล้เด้อ เฮาน้ำเฮาก็ยังบ่อาบแต่เช้า
อีน่ะ อีเหน่ามึง
เก็บ
โซโครกคัก
เก็บเครื่องขึ้นมาแต่เช้า
หน้าบ่ได้ล้าง น้ำบ่ได้อาบ โพดโพ
วางให้แน่เฮ้ย วางให้แน่เฮ้ย ห่ามึง ยามกูเฮ็ดเวียก ยามกูเฮ็ดเวียกบ่โทรมาเว้ย
น่ะ ไผสิฮู้มึงว่างหรือบ่ว่างเนาะ อีสี ลูกชิ้นหายโลหนึ่ง มึงเอาไปไส
เอาไปให้ยาย เอาไปให้เขาอยู่นี่
ตีนเด้
เด้ เขาต้มอยู่
เบิ่งสิซื้อเบิ่ง สิเสิร์ฟเบิ่งมันผักจั่งใด อันนี้คือน้ำปลาแดกบ่สี เสิร์ฟเบิ่งตีนก็มันผักจั่งใด ป้า อีเหน่ามึงเอ้ย ตีนใหญ่อีหลีหลอ
โอ้ย
สองเคิ่งบ่นี่สี
ลองน้ำแซ่บสาม
<laughs> แม่นอยู่ สองเลยมันเฮ็ด น้ำอันนี้บ่เอาเด้สี
บ่เอาแล้ว
เออ เฮาเสิร์ฟเอาแต่อันนี้ไว้ มันจะเปื่อยแล้วหั่นน่ะสี
เปื่อยแล้ว
มันต้มเถิงแล้วซะ
เถิงเติบเลย
ป้งป้งป้ง มันสิเปื่อยแฮง มันสิอันน่ะ เออ เสิร์ฟเด้อ เสิร์ฟออก เสิร์ฟออก มันสิแช่ใส่นี่ไว้ มันสิเปื่อย แช่ใส่น้ำน่ะไว้ น้ำมันฮ้อนอยู่แล้วอีอันนี้ เออ เสิร์ฟอีกแล้ว มันสิลงเลยบ่นั่นเนาะ
วาง ไปหาอาบน้ำ หาอาบน้ำเด้ อยากอาบน้ำให้มัน
อีสี ก้นมึงแดงปะเจออยู่ใต้หนาว โอ้ย ขวงอีหลี
ถ้าอยากอาบน้ำนะ
มึงบ่มีอันนั้นบ่สี
เขาซื้อมาแล้ว แต่เฮายังบ่ได้อาบน้ำอยู่ว่ะ แต่เฮาซื้อมาแล้วเฮายังบ่ได้อาบน้ำ
เอาฝาอันปิดติสี บ่มีบ่ฝามันน่ะ
บ่
อ๋อ หลายแล้วบ่ แม่น 10 ปลายแล้วบ่
เฮ้ย วงดนตรีเขาสิตั้งนี่ใช่ คือตั้ง
มันคือหอมเนาะ
เออ หอมแท้
นั่นยังวะ ซุเพิ่นสิบ่ได้ยะ
สักเลยนั่นน่ะ โอ้ย
<laughs> ว่าซุเพิ่นสิบ่ได้ยะใหม่บ่เฮ้ย
จักหอมโพดน่ะ แต่หันเท้าเฮียนก็จะเจาะ มามื้อนี้เพราะว่าขายเครื่องเต็มที่
เต็มที่อยู่ แค่แม่นอีสีกับผัวตีกันแต่เมื่อวานแห่งสิเต็กนี่
อุ้ย
วานนี่ วานเฮ้ย วานนี่สี่ฮ้าน
เออ
ที่เขาอยู่นะ
มึงใส่กันมื้อนี้เฮ้ย
เออ
บ่ได้มีได
ขับที่กว่า
สี่สี แต่ว่าเขาบ่ทันได้กาง รถน่ะสี่คัน
เขาไปขายน่ะพุ้นบ้านน่ะพุ้น
อันที่เขาจอดหั่นได
เออ
โอ้ แปลว่าเขากายเลย บุญบ้านใด
บ้านยังนอ ใครก็ไปเมื่อคืน
สบายดีพี่น้องเฮ้ย เป็นไงเฮ้ยมื้อนี้
บ่ได้นอนแยกห้องก็ได้จ้ะ
บ่ได้แยกบ่
ไผดีก่อนไผสี กูก็ลืมสัมภาษณ์ มันว่าแนวใด มันว่าแนวใดสี กูลืมสัมภาษณ์
ไม่ เธออยากอันติ
ฮะ
เขาว่าเมื่อคืนเขาว่าเมื่อวาน
ว่า ว่า
เพิ่น
โอ้ยเฮ้ย แต่มึงอย่าโยกไก่คือสูงนะสี กุหลาบได้ไก่นี่
ว่าแนวใดสี
เพิ่นว่า โอ้ย เห็นเพิ่นจะอันว่าให้อันเพิ่นติ เพิ่นจะหันไล่เพิ่นเมือน่ะติ เพิ่นว่าข้อยบ่เมือได้เพิ่นว่า
มันว่า
เออ ข้อยบ่เมือได้ ข้อยก็บ่เมือเพิ่นว่า
ขอโทษมึงอยู่บ่บัดนี้
บ่ขอ
บ่ยอมอีก
บ่ยอม มีเรื่องอีกกูตีอีก
บาดเฮิงเติบแล้วยอมกูบัดนี้
ยอมมึง
เออ
ยอมนะว่าแนวใดมันยอมนะ
อุ้ย ยอมนะเพิ่นว่า
เออ มึงว่ากูบ่เอามึง มึงหนีโลด มึงคือบ่ว่าซะสิ
เอา เฮาเว้าเด้ เฮาเว้าเมือโลด
เออ
บ่เมือ เมือก็ให้ไปอยู่นำไผเพิ่นว่า
นั่น เห็นบ่
เดี๋ยวมีบ่อนอยู่
เออ มันโตบ่มีหม่องอยู่
ว่าเพิ่นเมือก็อยู่ได้อยู่นำพ่อใหญ่แม่ใหญ่คือเก่าหั้นแหละก็สิมาเป็นภาระอะไรหยังเราก็เฒ่าแหละ
เออ แม่น
โตมาสร้างครอบครัวแหละ พ่อแม่เล่ากันเฮ็ดน้ำสุดแล้วน่ะ มาสร้างครอบครัวแล้วโตก็มาดีอยู่ครอบครัวไปแล้ว ขึ้นได้อยู่ ไปทางไหนเลยซะนี่
เผาสวน
เผาสวน
เออ
ยายแปรก็ไปหาขี้จี้
โอ้
พอยังเงี่ยงนะ เห็นขับรถไถแต่นๆอยู่ลุ่มพอ แก่พื้น
เอาสู้ต้นยุ่มนี่อย่าเฮ็ดกับมันเด้อบัดนี้ มันขึ้นโลด
มันงามเลยไปพันมันเนาะ
ได้หัวขา
ได้อีกนะ ได้เลย หัวขาน้อยขากระดอกนะ ไก่มึงอะนะเฮ้ย จะมาโตใหญ่เด้อเฮ้ย
สี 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 ล้างหม้อดีๆ เอาถ่านมาใส่ละข้างหม้อไว้สิ ให้มันผดจังเอาปะไก่ลงนะสิ จังมาเฮ็ดไก่นะ พอดีน้ำผด
เฮาไปอาบน้ำแล้วได้เฮ็ดไก่แล้ว
เออ เอามาถ่านมาใส่ซะก่อนนี่ ไทยใส่เต้านี่
เฮ้ย เข้าไปสิเปิดใส่กันว่า แต่เขาสิรู้
ห้วย เขาก็สิมายืนสบหลบมึงแล้วขนาดนะ เขายังยืนเบิ่ง
เขายังสีกันเหรอวะ
มาเอาถ่านใส่ไผ่แล้วเอาน้ำมาข้างสิ
น้ำเขาก็ยังบ่ได้ไปเอาอยู่ ว่าเขาไปเอาก็บ่ไป
เซวี ผิดกันแต่ละเทื่อเฮ้ย สองสามมื้อเนาะ เขาจังดีกันเนาะ สุดนี่ดีกันเลยค่ะ มาเลยดีกันเลย
เออ
โอ้
คันฮ้ายนะบ่ต้องแล่นหนีเด้อ แต่ว่าคันนั้น คันมันบ่วิดกันแหละ สุแล่นหวนแล่นนะเด้อ ว่าคันฮ้ายแล่นหมุนอยู่โลดว่ะ
หนีไปหยัง หนีไปกับบ่วิดกันของเก่า
คันฮ้ายแล้วแล่นหนีแหละ คันปากันวิดแหละจังแล่น เออ งวดอยู่บ่เป็นอันนั้นเนาะ
นั่นแหละยังวะ ຄັນບໍ່ທ່ຽວເມືອບ້ານມັນກໍບໍ່ເປັນດອກໜີ້ນັ້ນ.
ບໍ່ທ່ຽວເມືອບ້ານບໍ່ມີເງິນ.
ນີ້ບໍ່ສີ ຄັນຢາກຢູ່ເມືອບ້ານກໍເມືອໂລດ ເມືອເລີຍໂລດ ເກັບເອົາເສື້ອຜ້າ ຊິທ່ຽວເມືອແຕ່ບ້ານ ບໍ່ແມ່ນແນວ. ບອກມັນດີໆ ເວົ້າກັນດີໆ.
ຈັກຊິທ່ຽວເມືອໄປຈັງເນາະ.
ໂອ້ຍ
ເມືອພໍ່ໃຫຍ່ກັບແມ່ໃຫຍ່ທາງບ້ານລາວກໍປວດຫົວແຮງແລ້ວ.
ມັນບໍ່ແມ່ນຊະເມືອແຕ່ບ້ານ ມັນກາຍບ້ານ. ເອີ
ລາວກໍປວດຫົວປວດຫາງແຮງຫັ້ນແຫຼະ ເຫັນລູກຫຼານມາໃຫ້ສ້າງຄອບຄົວ ໄດ້ຢູ່ບ່ອນສະບາຍແລ້ວ ທຸກກໍຍາກ ມັນສະບາຍໃຈ.
ເບິ່ງຊອຍແດ່ ໝາກພິກນະ ພໍຢູ່ບໍ່ ເຮັດນາງປຸ້ນ?
ບໍ່ພໍເລີຍ
ນະ. ມັນວ່າເຜັດໄດ໋ ເຜັດໄດ໋ ຖົງ 10,000 ໄດ໋ນະເຮີ້ຍ. ມັນລະບອກໃຫ້ກູນະປິດບັກພິກດຽວນີ້ນະ.
ເອົາຕົ້ມໃສ່ອີກເຮີ້ຍ ບັກພິກນະ.
ປິດແລ້ວຕົ້ມໃໝ່.
ໂອ້ ກະປິ.
ຄົນລະສອງປຸກກັບອີຕວນ.
ນັ້ນແຫຼະແນວກິນ.
ຫາກອັນບັກພິກດິບໄດ້ຢູ່ຊິ ຫາແຍ່ ອີ ເອົາຖ່ານໃສ່ໄຟດູອີ.
ຖ່ານໃສ່ໄຟນະລູກ.
ເຮັດຊ່ອຍອີຊີດູ ຖ່ານໃສ່ໄຟແລ້ວກໍໃຫ້ມັນເອົານ້ຳມາຄ້າງນີ້.
ແລ້ວສະຫຼຸບແລ້ວສູເວົ້າກັນນຳກັນແລ້ວແມ່ນບໍ່? ເວົ້ານຳກັນນຳອ້ອມແລ້ວແມ່ນບໍ່?
ດີແລ້ວ ທຸບລູກ ທຸບຖ່ານນະ.
ມີຜິດມີດີ ໄປຜິດກັນເຫິງຫຼາຍກັນ
ທຸບຖ່ານນະ.
ແມ່ນບໍ່? ຜິດກັນເຫິງຫຼາຍກໍລຳບາກໄດ໋ຊູເອີຍ. ລຳບາກຈິດໃຈ ຄັນຜິດແລ້ວກໍຄັນປັບໂຕໃສ່ກັນແລ້ວກໍດີກັນ ຊ່ອຍກັນທຳມາຫາກິນເບິດນະ.
ມັນມີ ບໍ່ແມ່ນແຕ່ຊ່ອຍກັນກິນນະ ຊ່ອຍກັນທຳມາຫາກິນນະ. ໄປຊ່ອຍກັນກິນບໍ່ໄດ້.
ຊ່ອຍກິນກໍມີແຕ່ເບິດແລ້ວ ທຳມາຫາກິນນີ້. ຕີນໄກ່ບໍ່ເຄີຍໄດ້ໝໍ.
ເຮັດເຊເວ ໂອ້ຍ ມັນບັກກັນ ເບິດແລ້ວ ເບິດທາງໄປແລ້ວ ແຕ່ວ່າບໍ່ຍອມ ບໍ່ຍອມປ່ຽນຍອມແປງ ເພິ່ນໃຫ້ເມືອບ້ານ ເພິ່ນຊິໃຫ້ຂ້ອຍເມືອຢູ່ກັບໃຜ ເພິ່ນວ່າ. ເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນຜູ້ນີ້ນະ
ເບິດສ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ເບິດສ່ຳນີ້ ແຕ່ວ່າບໍ່ຍອມປ່ຽນແປງ ກູກໍງຶດຢູ່ ງຶດມັນຢູ່.
ຫຼາຍແລ້ວມັນ
ເສຍດາຍບໍ່?
ມັນເສຍດາຍເດ້ ມັນລົງທຶນມານີ້ຕະຫຼອດຊີວິດເລີຍ ໂອ້ ເງິນໄດ້ເປັນລ້ານເລີຍ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າເດ້.
ອີເນົ່າມຶງ.
ແຕ່ຫົວໄຫຼຊິ ເດຽວເຮັດໄດ້ຊັ້ນນະ ມັນກໍບໍ່ແພ້ຜົວເອີຍ.
ແພ້ບໍ່ແພ້ກໍ ແພ້ບໍ່
ຄຳຈາມັນກໍບໍ່ເກາະບໍ່ກ່ຽວ.
ຄຳວ່າເຂົາເຈົ້າບໍ່ຜະເດັດການ.
ເອີ ບໍ່ຜະເດັດການ ບໍ່ເກາະບໍ່ກ່ຽວ.
ທີ່ຈິງສີລະມີສິດທຸກຢ່າງ ແຕ່ສີບໍ່ແພ້ຜົວ. ເອົາມາ ມາ ເອົາມາ ມາ ກູຊິສີກ ເອົາຖ້ວຍມາ. ຄ້າງໝໍ້ນະ ໃຫ້ຍັງວະ ກູບອກໃຫ້ເອົານ້ຳໃສ່ໝໍ້.
ສີກໃບມະຂູດນະລູກ.
ເອົາໄວ້ມາສີກເລີຍ.
ຫາມຶງເອີຍ ກູຊິເຕະມັນ.
ນະ ໃສ່ສີຖ້ວຍນະ ຖ້ວຍຍັງບໍ່ໄດ້ລົງຕະຫຼາດຢູ່.
ຍັງຢູ່ໃນ
ມຶງດູນະ
ເຮົາເຮັດແຕ່ຜູ້ດຽວແຕ່ເຊົ້າ.
ໂອ້
ຂຶ້ນເບິ່ງນ້ຳໃຫ້.
ບໍ່ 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 ເອົາໝໍ້ກະທະນະມາ ຖ້ວຍທໍ່ອີຫຍັງນີ້.
ອາບນ້ຳຈະຂຶ້ນເບິ່ງ.
ຫັ້ນແລ້ວ ກູຈັ່ງຂຶ້ນມາສ່ອງເບິ່ງ ແລ້ວກູວ່າມັນເຮັດຫຍັງຢູ່ ເບິ່ງ ກູຊິໄປສ່ອງເບິ່ງ ພັດມາພັດຍັງລົກຂົນໄກ່ລ້ວນໆຢູ່. ຄ້າງນ້ຳນະ ຂຶ້ນນະ ໃຫ້ມັນຮ້ອນນະ.
ว่ามันจะไปอาบน้ำ มันสอดแล้ว
กูปล่อยมันอยู่นะ มันก็เฮ็ดเป็นเนาะ โอ้ เออ เฮ็ดก่อนพี่น้อง
มึงสิกินหยังซั่นน่
ะ กินแต่ตีน
ตีนกูนี่
ตีนหยังลูก
ตีนไก่
เออ บ่แล้วจั่งตื่มก็ได้ บ่หยังดอก ตื่ม เออ ค้างโลด
ใส่โลด มันฮ้อน
บ่แล้วเฮาจั่งตื่ม
เอากะทิเอาหยังใส่ เฮาจั่งตื่ม เฮาจั่งเบิ่งไปนำ
มีแต่อันนั้นแล้วก็
ปลาแดกนะพออยู่
เออ บ่แล้วจั่งเบิ่ง บ่ยากดอก
ก็เอาปลาแดกอันน่ะโตนลงลวกเอาโลดก็ได้
ส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า
คนกัน
กูยังลงไปเอาอันนั้นอยู่
สีแนมมาดูหะ
คนกันโตนกัน
สภาพอีสี
เส้นกายมานำทางหอมกลิ่นข้าวขั่วนำหน้าข้าวปุ้นสวนเสียนสวนเสียน
โอ้ย
อุ้ย คู่หลังคาเฮือน อันนี้ โอ้ย เพิ่นว่าหอมชื่นสั่นชื่นสั่น กลัวมาเฮือนอีสีก็เจ้าว่าหอมหนู
เออ บ่เพียง อุ้ย เตาเงี่ยงอีเน่ามึง
มาเพราะว่ายังดึงไก่ลง
เตามึงน่ะดึกดับดึกดับอยู่
ครับ มันสิบ่ข้นนำไก่บ่เด้อ ไก่บ่อยากตัวน้อย
โอ้ย อีตัวนั้นเนาะ ไก่ตัวเดียวเฮ้ย จนสิเต็มครกบักใหญ่ ซี้นมันผุขนาด
อันนี้นั่นนะ ไก่
ไก่
ตัวใหญ่ก็มี คือเอาตัวน้อย
นี่บ่
เขาบ่จับ
บ่ได้มันซะได้
เขาอยากได้ อีแม่น่ะสั่งเขา เขาจะเอาตัวใหญ่
บ่ได้มันซะได้
แม่น่ะสั่งของเขา
แล้วมึงทอกระ
ไก่ไผก่อนนะ
ไก่อยู่เฮือน
โอ้
ย
จะแม่นเอาตัวน้อยตัวย่อยเด้
ป่านนี้สิจับขายให้กูสองโต โอ้ย พอแฮง
มันก็สิไปยังด้วย
โอ้ย